ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตห่านอีกรอบนึงนะครับ มาดูกันว่าวันนี้มันจะมีกี่ตัวนะครับ แต่ผมเห็นเห็นให้อาหารเมื่อกี้ก็ ก็ น่าจะยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าเขายังกกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ แล้วก็พาไปชมลูกไก่ข้างในนะครับ ตอนนี้ออกมาเยอะมากเลยนะครับ น่าจะน่าจะเกินยี่สิบตัวนะครับ ออกเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้พามาเยี่ยมชมพวก พืชผักต่างๆก่อนนะครับบนคะนาน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับเริ่มออกแล้วครับ ไม่ใช่ออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นด้วยครับ ที่ผมปลูกกระหล่ำไว้นะครับ กับน้องๆที่มาฝึกงานนะครับ น้องก้องกับน้องจีนะครับ ก็น่าจะ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ปลูกกัน มันก็ยังยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เร่งปุ๋ยใดๆนะครับ เราใส่แต่พวกนี้ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกที่เราทำกันไว้นะครับ แล้วก็เป็นพวกขี้งัวขี้ควายนะครับ ขี้ไก่ขี้หมูอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ตอนนี้ก็รดน้ำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ผมให้อาหารไก่ไปด้วยรดน้ำไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เดินรถแล้วนะครับ เราใช้ ไอ้น้ำพุ่งนะครับ กับสปริงเกอร์นะครับ เมื่อวานควายหลุดมานะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วมันเดินผ่านไปนะครับ ดีว่ามันไม่ได้กินผักของเรานะครับ เนี่ยมันมันนอนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แปลงแรกนี่เป็นคะน้านะครับ เนี่ยครับ เริ่มเริ่มโตออกมาแล้วครับ นี่กระหล่ำครับ อาจจะมีแมงกินบ้างนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับ เป็นกระหล่ำปลอดสารพิษนะครับ เนี่ยครับกระหล่ำ อันนี้เป็น ผักกาดกวางตุ้งดอกนะครับ นี่เดี๋ยวอันไหนหนาๆเราก็จะแยกนะครับ แยกสามารถแยกแยกปลูกได้หลายแปลงเลยนะครับเนี่ยครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวานผมฉีดน้ำหมักไปแล้วนะครับ น้ำหมักเป็นน้ำหมักสมุนไพรนะครับ แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ นี่ผักชีนะครับ เริ่มออกมาแล้วครับนี่ครับ ผักชีครับ เหลืออีกพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแปลงให้ถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาผักชนิดต่างๆ มาปลูกเพิ่มนะครับนี่ครับ นี่ครับกระหล่ำ เมื่อวานก็ ฉีด มันจะมี อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ พวกน้ำหมัก น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับ ที่เราลดไปเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ นี่ครับต้นกล้วยหอมนะครับ ชุ่มชื้นพอได้นะครับ เราใช้น้ำพุ่งด้วยนะครับ น้ำพุ่งฝั่งนู้นนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราปลูกไว้วันก่อนนะครับ นี่ครับมะเขือเทศ เดี๋ยวมันจะมีอีกถาดหนึ่งนะครับ โอ้โห ดิน ยุบเลยครับ น่าจะ ชื้นพอได้นะครับ โอเคเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปชมอันนี้กันครับ ไปชมลูกห่านกันก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปชมลูกไก่ข้างในนะครับ นี่ครับ พามาชมนะครับ อันนี้เป็นห่านน่าจะตัวเทาสองตัวนี้น่าจะตัวผู้นะครับ แล้วก็สองตัวนั้นตัวเมียนะครับ พวกนั้นยังไม่ไข่นะครับ แล้วก็มีตัวผู้อีกสองตัวอยู่ในเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันเฝ้าลูกมันอยู่ครับ มาดูนี่กัน ตัวนี้มาเป็ดมาทับห่านนะครับ โอ้โห เอามาเอาไป ไปเลย มาทับห่านเฉยเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นไข่เป็ดบาบารี่นะครับ นี่ครับ เขาก็เริ่มกกแล้วนะครับ เป็ดบาบารี่นี่ นี่ครับ น่าจะสี่ตัวเท่าเดิมนะครับ แต่ยังกกอยู่นะครับ ยังกกอยู่น่าจะออกพรุ่งนี้มั้งครับ เพราะว่า ไข่มันออกไม่เท่ากันนะครับ มัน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 ไข่คนละวันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ อ่าครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ สั่ง สั่งจองไว้ได้นะครับ มัดจำไว้ได้ ประมาณสองสัปดาห์นะครับ ถึงจะส่งได้นะครับ ให้ให้ลูกห่านเขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ ให้ลูกห่านเขาประมาณ ประมาณสองสัปดาห์นะครับ ถึงจะส่งได้นะครับ ผมจะทำวัคซีนให้ด้วยนะครับ สำหรับห่านสี่ตัวนี้นะครับ ก็ขายสามตัวนะครับสามตัวหนึ่งพันบาทนะครับ ถ้าเป็นตัวตัวละสามร้อยห้าสิบนะครับ เป็นห่านขาวนะครับ ก็ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งก็คิดตามพื้นที่นะครับ ค่าส่งไก่เป็ด อะไรพวกนี้ครับ ค่าส่งพวกสัตว์ปีกนี่มันจะแพงนะครับ ถ้าใครเคยซื้อเคยสั่งก็จะรู้ดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งเคอรี่หรือไปรษณีย์นะครับ พวกไปรษณีย์พวกเคอรี่พวก ที่ส่งพัสดุเนี่ยเขาจะไม่รับสิ่งมีชีวิตนะครับ สำหรับพวกไก่พวกเป็ดหรือว่าสัตว์ปีกพวกนี้จะส่งรถเอกชนนะครับ เขาจะมีรถของเขาโดยเฉพาะนะครับ จะมีเครื่องปรับอากาศในรถเลยนะครับ มีแอร์มีอะไรข้างในนะครับ เขามันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาส่ง ตามเส้นทางนะครับ ก็คือว่าส่งวันนี้พรุ่งนี้จะได้เลยนะครับ ไม่นานนะครับ ก็มันก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ ก็ภูมิภาคเดียวกันเนี่ยจะประมาณสามร้อยนะครับ อย่างกรุงเทพปริมณฑลก็ประมาณห้าร้อยต่างภาคเนี่ยประมาณหกร้อยนะครับ หกร้อยต่อหนึ่งกล่องมันสองต่อนะครับ ก็ต้องเข้าใจในเรื่อง เรื่องค่าส่งด้วยนะครับ ไปครับ เราไปดูนะครับ ฝั่งนู้นกันบ้างครับมาแอบดูพวกนี้กันครับ เนี่ยครับ ไก่ต๊อกก็ปล่อยไปหลายตัวนะครับ ก็ปล่อยในที่นี้ก็คือขายออกไปนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ไก่ที่เมื่อก่อนป่วย แต่ตอนนี้ดีขึ้นหมดแล้วนะครับ เนี่ยดีขึ้นทุกตัวแล้วครับ ไก่ดำเนี่ยผสมได้แล้วนะครับ สองตัวนี่ครับ แต่ว่าตาเสียนะครับ ตาเสียไปตัวละหนึ่งข้างนะครับ เนี่ยครับ ตาเสียหนึ่งข้างครับ แต่ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ทับขยายพันธุ์ได้หมดนะครับ เดี๋ยวออตโตล็อปตัวนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปแล้วครับ มันใกล้จะไข่แล้ว ใกล้จะเป็นแม่พันธุ์แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สีบลูนะครับ ไก่ดำตัวนี้ก็ไข่แล้วครับเดี๋ยวเอาเข้าไปในคอกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยก็จะคัดเข้าไปทีละตัวทีละตัวนะครับ นี่ครับเราพามาดูข้างในครับพามาดูไข่นกคุ้มกันด้วยนะครับนี่ครับ ลูกไก่ออกเต็มเลยครับ มีไก่ชนหนึ่งสองสาม สี่ประมาณห้าตัวนะครับไก่ชนสี่ตัวหรือห้าตัวเนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อยครับ เนี่ยครับ ไข่นกคุ้มนี่ยังเงียบนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเอาเข้าไปเมื่อ น่าจะไม่ถึงสัปดาห์นะครับ เนี่ย ไข่นกคุ้ม ก็รอดูต่อไปนะครับ นี่เป็นลูกไก่ครับ เล็กฮอนไก่ดำไก่ชนนะครับพวกออโตล็อปกับรถแดงยังไม่ออกนะครับยังไม่ถึงคิวนะครับ น่าจะชุดต่อไปเนี่ยครับชุดต่อไป เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะเอาไปคอกอนุบาลนะครับเดี๋ยวเอาฟางมาปูแล้วก็เดินเดินไฟนะครับเดินหลอดไฟนะครับ ไปมันก็เริ่มหิวแล้วนะครับเนี่ยออกมาได้สามสี่วันแล้วครับสามวันนะครับ ออกวันที่ สิบ สิบสามกับสิบหกนะครับโอ้นี่ก็ประมาณสี่วันนะครับ ก็จะพามาชมบริเวณของน้องกระต่ายครับแล้วก็น้องไก่นะครับผมทำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ วันนี้หนูปีก็มานะครับสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะยังไง โอ้โหหนูปีจะเข้าไปดูกระต่ายข้างล่างนะข้างล่างเปิดข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างอีกอันนึงเออ หมุนเออเปิดประตูเป็นนะครับ เข้าไปดูกระต่ายแล้ว นี่ครับหนูปีเลิกโรงเรียนมาแล้วนะครับเลิกมาตั้งแต่บ่ายสามนะครับเลิกโรงเรียนน้อยนะครับเลิกบ่ายสามนะครับ นี่ครับกระต่ายก็กินอาหารเม็ดเสริมไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกหญ้านะครับ ไหนกระต่ายอยู่ตรงไหนไปเอามือแย่มันดิ เต่าอยู่ไหนชี้เต่าดิเต่าอยู่ไหนแล้ว เต่าอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นคอกกระต่ายกับเต่านะครับต้นไม้นี่ที่เราปลูกไว้ในกระถางนี่คือหายไปหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ข้างบนนะครับเดี๋ยวจะรดน้ำนะครับรดน้ำสองวันแล้วครับไม่ได้รดน้ำลืมนะครับ น่าจะ น่าจะยังรอดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ผมบอกว่าจะมีไก่ออกมานะครับ นะครับวันนี้ผมก็เก็บกวาดนะครับเอาของพวกนี้ที่เรารื้อมาจากคอกเก่านะครับเอาออกมาให้หมดนะครับ ก็จะเหลือแต่พวกจอบพวกอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะกวาดแล้วก็เคลียร์เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ปูหินไปนะครับ นี่ครับ อันนั้นมันแตกแล้วนะครับหมูมันออกมาเหยียบนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วไม้ไผ่ที่เราตัดมาเมื่อวานจะเอามาใส่ตรงนี้ครับ ตรงสแลมนะครับแล้วก็คุม อันนั้นนะครับแฝกนะครับแฝกเป็นหญ้าคานะครับไม่ใช่แฝกนะครับ ตรงนี้เป็นรางอาหารนะครับเนี่ยครับ เด็กๆมาตรงนี้นะครับเด็กๆมาตรงนี้แล้วก็เอาอาหารให้ตรงนี้เลยนะครับให้อาหารได้เลยนะครับให้ในรางเนี่ยครับให้บนนี้นะครับแล้วไก่มันจะมากินอาหารนะครับ เด็กๆก็จะดูไก่ได้อย่างใกล้ชิดนะครับประมาณนี้นะครับโอ้โอ้โอ้ปีเตะ <laughs> นี่ครับ นี่ไก่งวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกแมสซี่มาครับแมสซี่ แมสซี่เอ้ย แมสซี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ครับอัปเดตหมูจิ๋วนะครับแมสซี่ครับ กับลูกๆนะครับสองตัวนะครับ เด็กๆก็สามารถยืนดูตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็ทำแล้วครับตรงนี้กั้นไว้แล้วครับ ไม่ให้เด็กตกลงไปในสระนะครับ นี่ครับกั้นไว้เรียบร้อยครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับเป็น สนามหญ้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาหญ้ามาใส่นะครับตรงนี้นะครับ ในโซนนี้ก็เป็นโซนปศุสัตว์นะครับไก่นะครับแล้วก็กระต่ายนะครับแล้วก็ พวกไก่งวงห่านนะครับบุญรอดนี่เป็นห่านที่คุ้นนะครับเราก็เลยมาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเด็กๆมาก็เรียกได้ครับบุญรอดมาเร็ว บุญรอดมา <laughs> ปีมาดูเร็วปีมาดูบุญรอดบุญรอดมาเร็ว บุญรอดมาครับพี่เร็วมานี่ บุญรอดมา ถ้ามีหญ้ามีอะไรมาล่อมันนี่มันก็จะมานะครับ เนี่ยครับอย่างเด็กๆก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับมาอยู่ตรงนี้ครับ มาดูพวกไก่พวกอะไรได้แต่ถ้าเราจะเข้าไปเก็บไข่ก็เปิดประตูตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปเก็บไข่ข้างในนะครับแต่ตรงนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันดูดีกว่านี้นะครับ อะไรเหรอ ไป นี่ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมฟาร์มยามเย็นนะครับ มาชมผักชมหญ้านะครับชมกระต่ายกับเต่าชม หมูนะครับแล้วก็ลูกไก่ที่ออกใหม่นะครับแล้วก็มาอัปเดตลูกห่านที่ออกเมื่อวานนี้นะครับมาดู วันนี้นะครับมันก็ยังไม่ออกเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ชมทุกวันเลยนะครับถ้ามีเพิ่มมานะครับก็ใครสนใจลูก ลูกห่านนะครับกับลูกไก่นะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับมันก็จะมีเป็นบางสายพันธุ์นะครับสำหรับไก่พวกไก่ดำเนี่ยจะเยอะนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไก่ดำมองโกเลียนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีกันแล้วสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายกันแล้วไปเร็ว